ไปแลกกันที่ทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยกันบ้างแกลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชรวมประชุมแม่บ้านมหาดไทยสัญจรสี่ภาคนะครับในพื้นที่ภาคใต้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและก็เสริมสร้างบทบาทของหมู่บ้านสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนครับ โดยแรแต่ว่านะครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่าชักนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยดรวันดีกุลชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะนะครับเดินทางตรวจเยี่ยมการดำเนินงานศึกษาดูงานการเรียนการสอน ในโครงการนะครับโปรเจกต์แอปโปรดนะครับของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่าชักโดยมีนายอภินันท์เพื่อพ้องผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชรองผู้ว่าหัวหน้าส่วนนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านคณะครูนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับของท่าชักร่วมให้การต้อนรับครับ
หลังจากนั้นค่ะนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยดรวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและคณะค่ะก็ได้รับชมการแสดงของน้องๆนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะการนำเสนอผลงานโครงการโปรเจกต์ Approach มะละกอเยี่ยมชมการเรียนการสอนค่ะแล้วก็มอบของขวัญให้เด็กๆกันนะซึ่งจากการตรวจเยี่ยมการดำเนินงานแล้วก็ศึกษาดูงานด้านการเรียนการสอนในโครงการโปรเจกต์ Approach ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่าชักครั้งนี้ค่ะก็เป็นภารกิจหนึ่งค่ะของการประชุมสมาคมแม่บ้านมหาดไทยสัญจรครั้งที่1พื้นที่ภาคใต้เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในไล่ๆด้านเลยค่ะทางด้านการใส่ใจสิ่งแวดล้อมเช่นเขามีโครงการครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะที่มีการจัดทำทั้งขี้ยาเปียกเอาไว้นะเพื่อเป็นการขัดแยกออกมาจากขี้หญ้าแห้งนั่นเองแล้วก็ใช้ขี้หญ้าเปียกเนี่ยทำปุ๋ยอินทรีย์ค่ะหรือว่าจะเป็นโครงการที่มีการน้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ค่ะเช่นการปลูกผักเอาไว้กินเองการส่งเสริมสุขอนามัยให้แก่เด็กและแม่ค่ะแล้วก็การอนุรักษ์การใช้ผ้าไทยนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการ
นะครับ
Project Approach เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้ตามความสนใจของเด็กนะคะโดยใช้โครงงานเป็นพื้นฐานนั่นเองค่ะ
ครับ นะครับท่านปลัดมาแล้วแกก็เน้นเรื่องผ้าไทยเรื่อง ตั้งขยะ นะครับ